Welcome to Money Game.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Money Game เกมการเงินที่ทำให้คุณมองเรื่องเงินเป็นเหมือนการเล่นเกม อยู่กับผมครับ มาณัฐพัฒน์ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 17 แล้วนะครับสำหรับรายการ Money Game ในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องการมีรายได้หลายทางนะครับ ซึ่งสามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งรายได้หลักๆแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทแรกเนี่ยคือรายได้แบบ Active income นะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ คือต้อง act เราก็ต้องฉีกด้วยนะครับ คือต้องใช้แรงบวกกับเวลานะครับ ไปแลกมาเพื่อเราจะได้เงิน ส่วนรายได้แบบที่2เนี่ยเรียกว่ารายได้แบบ passive นะครับ ก็คือเราเนี่ยเอาเงินเนี่ย หรือว่าเอาเวลาของเราเนี่ยไปสร้างทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ให้ทรัพย์สินนั้นทำเงินให้เราแทนนะครับผม ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยก็จะมีรายได้ทาง active อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นงานประจำนี่แหละที่เราทำอยู่ก็คือเอาแรงกับเวลาไปแลกกับเงิน ซึ่งอันนี้ผมจะขอไม่ขอพูดแล้วกัน เพราะผมคิดว่าทุกคนอาจจะมีรายได้ทางนี้อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้รายได้ทางนี้มา แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดให้ฟังเนี่ยก็คือรายได้จากทาง passive เนี่ยก็คือเป็นการที่เราเนี่ยเอา แรงหรือว่าเอาเวลาของเราเนี่ยไปสร้างทรัพย์สิน แล้วก็ให้ทรัพย์สินนั้น สามารถทำเงินให้เราได้ ซึ่งทรัพย์สินเนี่ยที่สามารถทำเงินให้เราได้เนี่ยมันก็มีเป็นหลายอย่างนะครับ ก็มีพวกหุ้นกองทุนที่เราแบบได้รับปันผลจากมัน หรือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นหุ้นหรือกองทุนก็ได้อาจจะเป็นแบบ งานเขียน ถ้าเราใครแบบเขียนสามารถเขียนหนังสือได้เนี่ยงานแบบถ้าเราเขียนหนังสือขายเนี่ยหนังสือที่เราเขียนออกมาเนี่ยมันก็เป็น passive income ให้กับเราใช่ไหมครับก็เหมือนเขียน ครั้งเดียวเราก็สามารถทำเงินให้ได้ตลอดก็คือคอนเซ็ปต์ของ passive income อ่ะง่ายๆเลยคือเหมือนแบบ เราทำงานครั้งเดียวแล้วแบบให้สิ่งที่เราทำงานนั้นอ่ะสามารถทำเงินให้เราได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่เหมือนแบบ active ที่เราต้องแบบทำงานทุกวันถ้าวันไหนเราไม่ทำงานเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงินแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบ ช่วงตอนนี้อีกอ่ะเราก็จะไม่สามารถทำงานได้แล้วมันก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่าผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย โฟกัสไปที่ passive income นะครับเอาเวลาหรือว่าเอา เงินเนี่ยไปสร้างทรัพย์สินแล้วก็ค่อยๆสร้างไปนะครับคือแรกๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่สามารถแบบ ทรัพย์สินนั้นอาจจะไม่สามารถแบบทำเงินให้เราได้แบบเยอะๆถึงแบบขนาดเท่าที่เราสามารถจะหยุดทำงานได้นะครับก็ค่อยๆทยอยสร้างไปนะจนกว่าทรัพย์สินนั้นน่ะจะมีมูลค่ามากพอหรือว่าสามารถทำเงินให้เราได้จนที่เราสามารถที่จะ ทำ active ก็ได้หรือว่าเราอาจจะหยุดเลยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเราชอบเนี่ยเรายังทำต่อได้แต่เหมือนว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้แบบทำเพราะว่าเราเนี่ย ต้องการเลี้ยงชีพอย่างเดียวเราอาจจะทำเพราะว่าเราชอบทำเพราะว่า passion จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอยากให้โฟกัสที่การสร้าง ทรัพย์สินด้วยนะครับผมดีกว่าที่เราจะมีรายได้ทางเดียวผมก็อยากจะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนแบบ คุณเคยแบบไปกดน้ำไหม จะเห็นก๊อกน้ำที่มันแบบ ก๊อกน้ำที่ต้องใช้มือกดอ่ะ สมมติว่าเรากดปุ๊บมันก็จะมีน้ำไหลออกมาถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราหยุดกดปุ๊บน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ไหล แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีรายได้จากทาง passive เนี่ยเหมือนกับเราเปิดก๊อกน้ำที่แบบ เป็นเปิดก๊อกอ่ะเปิดปุ๊บน้ำมันก็จะไหลตลอดเลย แล้วก็มันก็จะไหลเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ไม่ต้องแบบเอามือไปเปิดตลอด ก็เปรียบเสมือนรายได้ทาง passive นะครับแต่ว่ารายได้ทาง passive เนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างกันแบบ ในระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะทำรายได้ทาง active เราไปก่อนแล้วก็ค่อยๆมาทยอยสะสม เอาเงินที่เราได้จากทางรายได้ active นะ มาลงทุนหรือว่ามาสร้างทรัพย์สินที่ต่อไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถทรัพย์สินตรงนี้สามารถทำเงินแทนเราได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็มีหลายอย่างครับลองหาดูได้ในก็มีข้อมูลเยอะแยะนะครับทั้งแบบ หนังสือก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับการทำเป็น YouTube ทำคลิปทำสื่อทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้อะไรที่แบบว่า ทำครั้งเดียวแล้วแบบสามารถทำเงินให้เราได้ตลอดอันนั้นอ่ะเราเรียกว่า passive income ละก็ถ้าใครได้ฟังในตอนที่15นะครับที่ผมได้แนะนำหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกเนี่ยทางพ่อรวยเนี่ยเขาก็แนะนำโรเบิร์ตว่าเอา เวลาเนี่ยไปสร้างทรัพย์สินนะครับแล้วก็ให้ทรัพย์สินเนี้ยทำงานแทนเรานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับพอจะเห็นภาพไหมครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากติดตามฟัง Money Game เนี่ยก็สามารถฟังได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆที่รับฟังพอดแคสต์นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเพจ Money Game นะครับชื่อว่าเพจ Money Game เลยนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามเรื่องการเงินหรือว่าการลงทุนเนี่ยหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับได้ทาง ช่องทางเพจ Facebook Money Game นะครับหรือว่าช่องทางต่างๆที่รับฟังพอดแคสต์ก็ได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันในตอนหน้าผมขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จด้านการเงิน สวัสดีครับ